สวัสดีทุกๆคนอยู่กับเราเอง Pangpond โพมุก จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา วันนี้ในช่วงเวลาที่เราอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับการที่เราจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และในอีก สองถึงสาม เดือนเนี่ยเรากำลังจะกลายเป็นพี่ม ห้า แล้ว มันก็เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นเนาะก็รู้ๆกันอยู่อยู่ในช่วงของการเป็นนักเรียนมปลายกำลังจะสนุก แล้วก็มีกิจกรรม แล้วก็คอยให้คำแนะนำรุ่นน้องต่อๆไป อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาอะไรก็ตามแต่ก็ได้ ก็ไม่มีทางรู้ได้เนาะอนาคตมันเป็นเรื่องที่เดายาก แต่ก็จะเป็นช่วงเพราะงี้ไง อนาคตมันจึงเป็นเรื่องที่สนุก แล้วก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ช่วงเวลาของอนาคตเนี่ยมาเล่าถึงแบบ การเดินทางในอดีตจนถึงช่วงเวลาปัจจุบันกันว่าเราเกิดอะไรขึ้นบ้าง ระหว่างการเรียน ระหว่างเรียนม สี่ จนถึงเราจบม สี่ เนี่ยเราเจออะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย Let's go baby ก็เมื่อเราเข้ามาสู่ช่วงชั้นม สี่ แล้วเนี่ยก็คือเรายังอยู่ในชั้นม สาม อยู่แต่ว่าเรายังเรียนไม่จบนะแต่ว่าเราอยู่ในกลุ่มม สี่ แล้ว ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่แบบเป็นการรวบรวมเพื่อนๆม สาม ที่กำลังจะกลายไปเป็นนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาม สี่ ในแผนเดียวกัน ซึ่งในกลุ่มนั้นอะ ถ้าจะให้พูดแล้วก็บรรยายถึงความเป็นแบบเอกลักษณ์ของเพื่อนๆเหรอเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองด้วยในความเก่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของภาษาในการพูดโต้ตอบกันในแต่ละคน แล้วก็มีเรื่องของความคิดในหัวข้อต่างๆที่ไม่เหมือนกัน แล้วในแต่ละหัวข้อเนี่ยมันจะมีแต่ความลึกถลำลึกลงไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ มาฟังแล้วเนี่ยมันก็สนุกอยู่เหมือนกันนะ แล้วได้ลองเอาไปกลับมาปรับใช้กับตัวเราเองเนี่ยก็ ก็ถูกของเขานะ แล้วก็ในเรื่องของเอกลักษณ์ของแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนในเนี่ยมันจะเป็นคนที่แตกต่างกันมาจาก พื้นที่หรืออาจจะมาจากโรงเรียนหรือสังคมที่มันแตกต่างกันออกไปทำให้เราได้ในเรื่องของบุคลิก และก็ลักษณะนิสัยและสามารถนำไปปรับใช้กับการทำงานในอนาคตเช่นกันที่เราจะเจอคนหลากหลายรูปแบบและ การปรับตัวรับมือกับคนแต่ละประเภทได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยช่วงเข้ามาเริ่มต้นแรกๆเนี่ยเราก็จะได้พี่ลำดับมาด้วยเช่นกันก็เขาก็เป็นคนที่น่ารักดีแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ เล่าถึงประสบการณ์ของตัวเองด้วยนิดนึงประมาณนั้นเนาะ เพื่อนๆเรียนกันดีแล้วเรายังไม่ค่อยได้เจอกันในในชีวิตจริงมากถึงจะเจอจริงก็เป็นช่วงออนไซต์ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าอีกทีนึงแต่ก็จะมาเล่าในเรื่องของออนไลน์ต่อเพราะว่า มันมันยังไม่ถึงในช่วงเวลาของการเรียนออนไซต์เนาะเพราะด้วยความที่แบบตอนนั้นอะโควิดมันมาแรงมาก พอมันแรงปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าโรงเรียนเขาต้องคิดแล้วล่ะว่า เด็กอะมันไม่ควรติดเชื้อไปมากกว่านี้คือแบบต่อให้มาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะเจอแบบกลุ่มเสี่ยงแล้วเด็กอะก็อาจจะรับเชื้อมาแล้วก็ทำให้เกิดเป็นคลัสเตอร์พระเกี้ยวรห้าก็เป็นได้ ก็เลยเป็นอันว่าต้องเรียนออนไลน์ ซึ่งมันเป็นหัวข้อเดียวกันกับที่เรากำลังจะพูดต่อจากนี้ว่าด้วยเรื่องการเรียนออนไลน์ ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ ก็การเรียนออนไลน์ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเหรอ จะพูดว่าเป็นการเรียนที่เป็นการจำลองสถานที่เรียนเรียนจริงของโรงเรียนแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ คือ มันก็จะแบบ อัดเนื้อหาในช่วงแรกๆ นั่นหมายความว่า จากที่แบบเราเรียนจากโรงเรียนที่แบบเนื้อหาอาจจะไม่ได้เข้มทางด้านเนื้อหามากเนี่ย มาเจอตรงนี้ปุ๊บ โอ้โห ความกดดันมาแล้ว แล้วก็ความเครียดเริ่มมาแล้ว กูจะปรับปรับตัวให้เข้ากับเนื้อหาได้ปะวะ เอ๊ะ หรือว่ากูจะงงๆกับเนื้อหาต่อไป หรือว่ากูอาจจะเรียนรู้เรื่องก็ได้ เพียงแต่มันอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ซึ่งมันเป็นตัวเลือกที่สามที่เราเจอก็คือเรียนรู้เรื่องแต่มันต้องใช้เวลาปรับตัว ซึ่งในช่วงหลังๆเนี่ยก็คือแบบเราก็สามารถแบบปรับตัวแล้วก็จูนเข้ามากับมันได้ คือ มันต้องมานั่งเก็บแล้วก็มานั่งวิเคราะห์ แล้วก็มาเอาสถานการณ์จริงมาเทียบกับตัวบทเรียน แล้วเราก็จะสามารถเจอจับจุดเชื่อมโยงได้ให้มันแบบมันเข้าแล้วมันสนุกประมาณนี้เนาะ ถ้าจะให้เล่ายกตัวอย่างแบบวิชาที่เราชอบๆเนี่ย พูดตรงๆนะ ประวัติศาสตร์แล้วก็ภาษาเยอรมันเนี่ยเป็นสองวิชาที่เราชอบมากที่สุดทำไมถึงบอกอย่างนั้น เพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีความเป็นเนื้อเรื่องราว และเราสามารถแบบนำมาวิเคราะห์กับเรื่องของความเป็นจริงในการเมืองไทยได้ หรือแม้กระทั่งเนี่ยกฎหมายเนี่ยซึ่งมันเป็นวิชาแยกย่อยมาตัวของสังคมอีกทีนึงเนี่ยเราเองก็สามารถใช้แบบในเรื่องของชีวิตจริงด้วยเช่นกัน หรือแบบในอนาคตเนี่ยเราอาจจะไปเรียนต่อนิติศาสตร์ก็ได้ ซึ่ง เรื่องกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าคุณจะไม่สามารถที่จะอ้างว่าตัวเองไม่รู้กฎหมาย เพื่อที่จะ อ้างว่าตัวเองรอดพ้นผิดได้เช่นกัน ส่วนภาษาเยอรมันเนี่ยที่เราชอบเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นภาษาที่ มีความเป็นระเบียบเป็นของตัวเอง แล้วก็ ในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีการที่แบบเราปรับตัวให้กับเพศ แล้วก็ปรับตัวให้กับคำ ซึ่งคำเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันในช่วงแรกๆนะจะมีความคล้ายกับภาษาอังกฤษนิดนึง ซึ่งพูดตรงๆเลยว่ามันน่าสนใจแล้วก็มันทำให้เราจับจุดไปเรื่อยๆจับจุดไปเรื่อยๆจับจุดไปเรื่อยๆอารมณ์เหมือนแบบ ให้นึกถึงคลิปของช่องพูดอะที่เขาจะพูดถึงแบบว่า ภาษาเนี่ยเหมือนกับคำว่าไตรแล้วก็คำว่าตรีเนี่ยทำไมมันมีแปลว่าสามเหมือนกัน ซึ่งมันก็มีความเชื่อมโยงแล้วก็มีประวัติของการศึกษาทางด้านภาษาที่มันแบบมันล้ำลึกเข้าไปด้วย มันทำให้มัน เป็นภาษาที่น่าสนใจด้วยเช่นกัน อืม ต่อมาเนี่ย เรื่องช่วงของการเรียนออนไลน์ก็จะมีเรื่องของกิจกรรมออนไลน์ด้วยเช่นกัน ซึ่งมันก็จะเป็นตัวที่มันส่งผลกับเรื่องของคำว่าความเชื่อของตัวเราเอง ความเชื่อแล้วก็กิจกรรมทำไมมาถึงมาเกี่ยวข้องกัน เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยในเตรียมอุดมนะ คือมันจะมีกฎของการที่แบบเราต้องมาออดิชั่น ออดิชั่นเข้าชมรมต่างๆ ซึ่งเราเคยไปออดิชั่นสองที่ก็คือตัวของหนังสั้น แล้วก็ตัวของชมรมดนตรี เอาจริงๆอ่ะคืออาจจะเป็นเพราะด้วยความที่เราไม่รู้ว่าโจทย์เขาต้องการอะไรด้วย หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะยังแบบศึกษาในกฎของมันได้ไม่ดีมากพอนัก ก็เลยทำให้เราสอบไม่ติด แต่เอาจริงๆน่ะสุดท้ายน่ะ การที่เราแบบล้มลงไปจากการที่แบบเราไม่ติดตรงนั้นไม่ติดตรงนี้ คือเราเป็นบ่อยมากนะ แบบ เราล้มบ่อยอะจนแบบบางทีแบบคิดเล่นๆนะว่าเฮ้ย ทำไมเรามันต้องแบบล้มตลอดทำไมเราต้องแบบ เละตลอดทำไมมันไม่เห็นเหมือนแต่ก่อน ซึ่ง มันจะเป็นความจริงของมนุษย์เว้ยที่แบบว่า มนุษย์เราอ่ะมันไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกครั้ง และอย่าลืมว่า เราก็ไม่ได้ล้มเหลวในทุกๆครั้งเช่นกัน ลองคิดเล่นๆเหมือนโทมัสอัลวาเอดิสันหรือแบบคนที่ประสบความสำเร็จจากการที่เขาเรียนรู้จากความผิดพลาด เขาจะล้มเป็นหลายๆร้อยหลายๆพันครั้งเนี่ย แล้วเขาก็จะทำได้ในที่สุด คือแบบ ในช่วงม สี่ เนี่ยมันจะเหมือนเป็นก้าวแรกของเรา มันเป็นการที่เราก้าวมาจาก comfort zone ของเราเว้ย แบบ กล้าที่เราจะตัดสินว่าเราจะ ไปลองทำแบบนี้ไหม ถ้าเราได้ลองทำถึงแม้ว่าเราจะล้มแต่เราก็เออปีหน้าเอาใหม่ก็ได้ เพราะว่าเรายังเหลือเวลาอีกสองปีเนาะ แล้วก็ถ้าเราไม่ทำมันก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกแบบว่าตัวเราน่ะมันไม่ล้มเหลว แต่คือแบบอย่างที่บอกแหละ คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาด คือคนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลย แบบ บางทีเราอาจจะต้องกล้าออกมาจากตรงนั้น ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวด หรือบางทีมันอาจจะทำให้เราร้องไห้ไป หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย เราเองก็ต้องยอมรับแล้วก็ค่อยปรับตัวไปเรื่อยๆ จนกว่าแบบเราจะสามารถแบบหาจุดที่มัน intersect ให้เราสามารถเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้จริงๆ อันนี้แหละว่าสิ่งที่เราได้จากการเรียนเตรียมอุดมศึกษาก็คือชีวิตเราเนี่ยมันต้องเจอคนหลายคน แล้วก็เราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จตลอดตลอดทุกๆครั้งกับการที่เรามีความคิดว่า เราจะทำแบบนี้แล้วเราจะได้ผลแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ พ่อเราก็เคยบอกเราครั้งหนึ่งแล้วว่าเฮ้ย คนเราอ่ะมันต้องพยายาม แต่เราอ่ะ พยายามแล้วมันไม่สิ้นสุดไง ความพยายามมันมีแบบเยอะมาก เยอะแบบพอๆกับจำนวนเงินที่มันไม่สิ้นสุดบนโลกใบนี้ บางทีแบบเราอาจจะพูดว่าเราพยายามแล้ว แต่เราอาจจะยังพยายามได้ไม่ถึงตรงจุดตรงนั้น ซึ่ง ไม่เป็นไรเว้ย บางทีแบบ เราอาจจะพยายามมาแล้ว แต่มันก็เหนื่อย แต่ก็ คิดซะว่าเราก็ได้พยายามแล้ว และครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะเรียนรู้จากความพยายามครั้งนั้น และจะพยายามต่อไปให้ดีมากขึ้น จนกว่าเราจะมาถึงจุดที่มันได้ด้วยเช่นกัน พ่อเราก็บอกอีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันว่า ความพยายามเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุด แต่เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว จะไม่พยายามไม่ได้เด็ดขาด นี่ก็คือสิ่งที่เราได้จากการเรียนออนไลน์เนาะ ถ้าต่อมาเนี่ยในช่วงเวลาต่อมาเนี่ยเราก็ได้รับการฉีดวัคซีนและไฟเซอร์สองเข็มกับหมอที่อยู่แบบโรงพยาบาลรามาธิบดีคนหนึ่งแล้วก็หมอที่จากแบบพวก โรงเรียนเก่าอ่ะน่าจะ ชื่อโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรวะ น่าจะเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเออโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแถวเขตดุสิตอะเออหมอคนนั้นอยู่ เขาก็เราก็พูดคุยกับเขาเล็กน้อยแล้วก็เจอเพื่อนก่อนเจอเพื่อนหลังจากที่เราฉีดวัคซีนแล้วหลังจากนั้นก็ผ่านไปประมาณสัก สามถึงสี่ อาทิตย์เนี่ยเราก็ได้มาอยู่ในตรงนี้อยู่ที่ เสียงรถไฟฟ้าได้มาอยู่ติดอยู่ในหูแล้วก็ ท้องฟ้าท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้าแล้วก็ผู้คนมากมายกลายเป็นเซตความทรงจำที่เราจดจำได้เกี่ยวกับเตรียมอุดมก็ไปเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างก็ได้เจอเพื่อนแล้วก็มีแอบกลัวๆนิดนึงนะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้แหละว่าแบบเฮ้ยคนตรงนั้นเป็นใครวะแล้วนั่นเพื่อนเราปะวะเพราะว่าเราก็จำเพื่อนไม่ได้แต่ อย่างที่บอกแล้วเนาะการที่เราไม่คิดที่จะออกไปจากตรงนั้น ไม่คิดที่จะกล้าออกมาจากคอมฟอร์ตโซนตัวเองเลยเนี่ย มันจะเป็นปัญหากับตัวเราในอนาคตด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่เราแบบนั่งอยู่หน้าระเบียงไม่รู้เลยว่าเราต้องทำอะไรต่อเนี่ยเป็นอันว่าเราก็เจอกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ เฮฮาทักทายกันดีมีรุ่นพี่มาเซอร์ไพรส์บ้างแล้วก็ได้ไปถ่ายคู่กับเซเลบนิดนึง <laughs> ซึ่ง เอาไว้ค่อยค่อยพูดถึงแล้วกันว่าเป็นเป็นเป็นคลิปอะไรแต่ก็ นั่นแหละเนาะ พูดถึงเนี่ย onsite เนี่ยเราก็ได้ทำกิจกรรมด้วยเช่นกันก็เป็นกิจกรรมการออดิชั่นเนาะครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ไปออดิชั่นในบทของ เด็กคนหนึ่งที่ต่อสอบติดแพทย์แล้ว มันไม่ใช่ความฝันของเขาก็ เราก็เหมือนแบบใช้ความคิดของเราเป็นหลักเนี่ยแหละ คือด้วยความที่แบบเรายังอ่อนประสบการณ์และคือเราอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้มากขนาดนั้นด้วยนิดนึงแต่ก็ เราก็ได้แบบมาผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วก็ได้ผ่านกระบวนการคิดมาแล้วเราก็เลยแบบเข้าใจแล้วว่าอะไรคือเหตุผลที่เราไม่ติดคือเฉลยให้แล้วกันว่าเราสอบไม่ติดไอ้ชมรมไอ้นิเทศศิลป์ที่แบบเราไปเล่นละครเวทีแต่ก็ช่างมันเถอะ เราก็ เซ็งไปนิดนึงร้องไห้บ้างแต่ก็ ยังไงก็ตามแต่เนี่ยเราเองก็จะ ใช้วิจารณญาณของเราเองเงื่อนไขแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยมาทำให้เราแบบฟูมฟักตัวเองให้มันเก่งขึ้นด้วยเช่นกันเนาะ เอาจริงๆอ่ะ การที่แบบเราคิดเองอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องไปซะทีเดียวบางทีเราอาจจะต้อง ดูเงื่อนไขบ้างและ เอาเอาความเป็นตัวของเราเองเนี่ยมาใส่ในเงื่อนไขให้แบบมันดูแบบ อยู่ในสัดส่วนที่มันเป็นหยินหยางที่มัน ก็ นั่นแหละเนาะก็เรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็เอาความเป็นตัวเองเนี่ยมาสอดแทรกกับเงื่อนไขและ ทำมันให้ดีที่สุดไปเลย อันนี้ก็คือหนึ่งปีของการที่เราได้มาจากการเรียนเตรียมอุดมศึกษาและหวังว่าในช่วงแบบเรียนม ห้าเนี่ย เราก็จะดีขึ้นไปด้วยเช่นกันเนาะ อ่ะสุดท้ายเนี่ยก่อนจะไปเนี่ยในปีเนี้ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีอะไรก็ตามแต่เนี่ย ในวันที่ห้ามีนาคมเนี่ยจะเป็นวันที่ ว่าที่ ที ยู แปดสิบห้า เนี่ยจะมาสอบที่โรงเรียนเรา ก็จะเป็นสอบที่แบบ Impact Arena เมืองทองธานีใช่ไหมรู้อยู่มีคน หนึ่งหมื่น คนแออัดกันมากและอาจจะมีคนมากมายที่เราไม่รู้จักซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมาเป็นหนึ่งใน หนึ่งพัน พันคนที่มาอยู่ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้วก็มาเป็นเพื่อนของเราด้วยเช่นกันเนาะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันกดดันใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ เรากำลังหวาดกลัวกับตัวเองแต่ก็ อย่างอย่างว่านั่นแหละความกลัวเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้เราหยุดรั้ง เหมือนแบบ คิดคิดสภาพนะว่าแบบความกลัวเนี่ยมันก็คือแบบตัวที่แบบมันดึงดึงเราอะไม่ให้เราเข้าไปหาเป้าหมายเนี่ยถ้าเราอยากจะชนะความกลัวให้ได้เราก็ต้องอัดแรงให้มันเยอะกว่าความกลัว รู้รู้กันอยู่ ปลุกใจตัวเองว่าต่อให้แบบจะมีคนเยอะแค่ไหนสุดท้ายคนที่เราตอบคนที่เราเรากาคำตอบลงไปเนี่ยก็คือมือขวาของเราเองหรืออาจจะเป็นมือซ้ายก็ได้นะถ้าเป็นคนที่ถนัดมือซ้ายอะแต่ก็ช่างมันเถอะ เรื่องมันยาวแต่เราสั้นๆคือ คนที่แบบกาคำตอบก็คือตัวเราเองมันไม่ใช่คนคนอื่นที่มากดดันว่าเราจะต้องตอบข้อนี้หรืออะไรก็ตามแต่คือเป็นตัวของเราเองที่ตอบแบบนี้ด้วยใจของเราด้วยความคิดของเราและความทรงจำต่อความรู้ที่เราได้มา มันอาจจะยากนิดนึงมันอาจจะเป็นช่วงเวลา ที่แบบ กลัวๆอยู่บ้างแต่ก็นั่นแหละอย่าไปกลัวมัน คิดซะว่าเราแบบมานั่งตอบคำตอบเองแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดเนาะสุดท้ายเนี่ย ทำมันให้ดีที่สุดไปเลยดีกว่าเราจะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเสียดายทีหลังจำไว้ข้อหนึ่งเว้ย ถ้าเราสอบติดเตรียมอ่ะเราจะชนะใจคนอื่นแต่ถึงแต่ว่าถ้าเราสอบไม่ติดเนี่ยเราก็ชนะใจตัวเองทำไมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่า เราชนะใจตัวเองจากการที่เราจัดการเวลาตัวเองให้มันดีขึ้นจัดการเรื่องของการบ้านแล้วก็จัดการเรื่องของการเตรียมตัวสอบและทำให้เรามีวินัยแล้วก็ทำให้เรามีความรู้คู่คู่ไปด้วยทำให้ตอนเรียนม สี่เนี่ยเราจะสามารถปรับตัวได้ง่ายแล้วในตอนมหาลัยเนี่ยมันก็จะเริ่มสบายสบายมากขึ้นซึ่ง มหาลัยสบายไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็เอาเป็นว่าแบบม สี่เนี่ยเราก็จะโฟลว์หน่อย ถ้าเราสอบติดเนี่ยมันก็เป็นความภูมิใจของแบบเพื่อนๆเนาะแล้วก็เป็นความภูมิใจของโรงเรียนด้วยซึ่งมันก็แล้วแต่คนคนด้วยว่ามันจะมองแบบไหนแต่ก็ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็ขอให้ได้ผลลัพธ์ที่มันดีที่สุดแล้วก็สู้ๆไปกับมันนะครับขอให้ทุกๆคนเนี่ยเป็น ที ยู แปดสิบห้า เป็นรุ่นน้องของเราคนถัดไปด้วยนะครับโชคดีแล้วก็บ๊ายบายครับ